ขอนางน้ำแน่ได้บ อย่าหนาบึ้งตึงหลาย มันเป็นตาย่าน ยิ้มแน่ก็ได้ดอก
โตมีหยังกะว่ามา
โตเป็นหยังคือใดมาอยู่น้ำทันขี้ตาล่ะ
โตถามเฮ็ดหยัง
เฮาก็แค่อยากฮู้แต่ถ้าโตบ่อยากบอกก็บ่เป็นหยัง แล้วว่าแต่ ทันขี้ตาน่ะ เพิ่นเก่งเรื่องวิชาอาคมอีหลีแม่นบ่
แม่นแล้ว ท่านมหาขี้ตาน่ะ เก่งสุดๆไปเลยล่ะ ในปัตตภีเนี่ย บ่มีไผมีอาคมเก่งกาจไปกว่าท่านแล้ว นอกจาก
นอกจากท่านมหาเทวาแม่นบ่
แม่นแล้ว ท่านมหาเทวาน่ะเป็นจอมขมังเวทสายขาว ส่วนท่านมหาขี้ตาของเฮาเนี่ย เป็นจอมขมังเวทสายดำ เป็นคู่อริกันมาแต่ดนแล้ว
สายดำ ก็แสดงว่าท่านขี้ตานี่ถนัดเรื่องเสน่ห์คุณไสยมนต์ดำหลายกว่าท่านมหาเทวาแม่นบ่
แม่นแล้ว คันเรื่องซัวๆเนี่ย ต้องยกให้อาจารย์เฮาเลยล่ะ
ดีเลย แสดงว่าเฮาน่ะมาถึงหม่องแล้วล่ะ เพราะเฮาน่ะ กำลังอยากจะเฮ็ดเสน่ห์ใส่ผู้ชายคนหนึ่งอยู่พอดี ถ้าเฮาได้ผู้ชายคนนี้มาเป็นผัวนะ เฮาสิเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลย
เฮาอะเคยเล่นของใส่ผู้หญิงคนหนึ่งคือกัน แต่ว่าตอนเนี่ย ก็บ่ฮู้คือกัน ว่าเขาจะเป็นตายร้ายดีจังใด
ฮะ โตก็เคยเฮ็ดของคือกันบ่ เราเป็นหยังคือได้เฮ็ดล่ะ
ก็ย้อนว่าเฮาน่ะ ฮักเขาอยู่ฝ่ายเดียว ส่วนเขาอ่ะบ่เคยสิหันมาฮักเฮาเลย อีกทั้งพ่อแม่เขาอ่ะ ก็บ่ยอมรับเฮา เฮาเลยต้องเฮ็ดแบบนี้ ก็หวังว่าสักมื้อหนึ่งน่ะเฮาสองคน สิได้อยู่นำกัน
แล้วตอนนี้ เขาอยู่ไสล่ะ
นี่ก็ผ่านไป2 มื้อแล้ว ยามใดพ่อหมอสิมาเนาะ ถ้าผ่านมื้ออื่นไปอ่ะ น้องแก้วบ่รอดแท้
จักแม่นเวรมันกรรมอีหยังของมึงดอกเด้อแก้วเอ้ย เป็นหยังเทวดาฟ้าดินต้องกำหนดให้มึงมาพ้อผู้ชายคนซั่วๆคือจังมัน ถ้าบ่ซั้น ชีวิตมึงก็คือสิบ่เป็นแบบนี้ดอก
ก็แสดงว่า ป้ารู้แม่นบ่ ว่าผู้ใดที่เป็นคนเล่นของใส่น้องแก้ว
เป็นหยังสิบ่รู้ ก็บักผู้ชงนั่นล่ะ มันมักอีแก้ว แต่อีแก้วบ่เคยมักมันเลย มันก็เลยเล่นของใส่อีแก้ว ถ้าบ่แม่นฝีมือมันน่ะ มันสิเป็นฝีมือผู้ใด
แต่ที่แน่ๆ ผมก็อยากรู้คือกัน ว่ามันเป็นผู้ใด ที่เฮ็ดพิธีให้มัน มันคือสิมีวิชาอาคมแก่กล้าคักแท้
ได้เวลาแล้ว พวกตัว พากันไปเตรียมตัวให้พร้อมเลย
พวกมันออกมาแล้วแม่นบ่ครับท่านมหา
แม่นแล้ว
แต่พวกมัน ได้หวานมหาเสน่ห์ออกมานำบ่
แน่นอน
ฮะ มหาเทว่าสามารถเอาหวานเสน่ห์จันทร์ออกมาได้แล้ว
ก็แสดงว่าท่านมหาเทวาเป็นคนมีบุญหลายคักเดะนี่ จั่งสามารถหาว่านเสน่ห์จันทร์ได้
ท่านขี้ตา เดี๋ยวสีไพ่กับอีสำซอนน่ะ จะอาสาเป็นคนไปเอาหวานมาเอง ท่านบ่ต้องห่วงเด้อ
ก็ดี
แต่ว่า ท่านอย่าลืมที่เฮาตกลงกันไว้ ถ้าได้หวานมหาเสน่ห์จันทร์มาแล้วนะท่านต้องเฮ็ดพิธีให้สีไพทันที
บ่มีปัญหาดอก ว่าแต่ สูสิไปเฮ็ดใส่ผู้ชายผู้ใด
มหาเทวา
ฮะ อีสีไพ่ มึงเป็นบ้าไปแล้วติ มึงคิดจังใดสิไปเฮ็ดของใส่ทันมหาเทว่า มึงคิดว่ามันสิเป็นไปได้อยู่ติ
แม่นอยู่ ท่านมหาเทวา บ่เป็นคนสิเล่นของใส่ง่ายๆเด้อ
เอา กะท่านขี้ตาเป็นคนบอกเอง ว่าสามารถเฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง ขอแค่แปลหวานเสน่ห์จันทร์มาได้บ่แม่นเตี่ย
ผมมีปัญหาดอก ขัดบกสูสองคนนะ ไปเอาหวานเสน่ห์จันทร์มาให้กูได้ ต่อให้เป็นผู้ชายเบิดโลก กูก็เอามาเป็นผัวให้สูได้
ฮะ ผู้ชายเบิดโลกเลยติ อีสีไพ่ มึงสิบ่โบไปก่อนติ
โอ้ยอีห่านี่เป็นบ้าติ ท่านก็แค่เปรียบเปรยซื่อๆไผจะเป็นบ้าไปเอาผู้ชายบนโลกปานนั้น โอ้ย ตามนั่นค่ะท่าน เฮาก็เริ่มแผนกันได้เลย
เอาเป็นว่า เดี๋ยวพวกเฮาพักแถวนี้ก่อนก็แล้วกัน ข้ามเขาลูกนี้ไปอ่ะ ก็ถึงปากทางของหมู่บ้านแล้ว
ฮะ ใกล้ฮอดบ้านคนเหรอบ่ เฮ้ย เฮาคือรู้สึกตื่นเต้นแท้ อยากฮู้เด้ว่าโลกภายนอกมันสิเป็นจั่งใดกันแน่ มันสิเป็นคือจั่ง100 ปีที่แล้ว ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่บ่
แม่นครับ ขันทีก็ตื่นเต้นคือกัน
จากมื้อนั้นถึงมื้อนี้อะนะ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหลายเลยล่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่บ่เคยเปลี่ยนไปเลย ก็คือใจคน คนคิดซัวก็ยังหลายคือเก่า เผลอๆอะ หลายกว่าเมื่อ100 ปีก่อนอีกต่างหาก
โห ขนาดนั้นเลยบ่ท่านมหา แบบนี้ก็แย่
สำหรับเฮาอะนะ การที่อยู่ในป่าแบบเนี้ย สงบแล้วก็สบายใจที่สุดแล้ว
เฮ้อบ่ดีกว่า เฮาเบื่อป่าแล้ว อยากไปใช้ชีวิตข้างนอกจะตายอยู่แล้วนี่เฮ้ย
ก็ซั่นก็ตามใจ
เออ ท่านมหา เดี๋ยวผมไปหาผลไม้ก่อนเด้อ
อ่ะนี่ท่าน ดื่มน้ำก่อน จั่งสิได้เซาเมื่อย
ขอบใจเด้อ
อืม
เราว่าแต่โตได้กินน้ำหรือบ่
หึ เฮาต้องกินน้ำอยู่ติ
เป็นคนก็ต้องกินน้ำ อย่าลืมว่าตอนเนี้ยตัวบ่แม่นผีแล้ว อย่าปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำเข้าใจบ่
แต่ว่าที่ผ่านมาเฮาบ่เคยกินน้ำเลยเดะ เฮาอิ่มทิพย์มาตลอดอะ
ก็ที่ผ่านมาตัวเป็นผีบ่แม่นคน แต่ตอนเนี้ยตัวเป็นคนแล้ว ต้องลองซิมเบิ่งอะ รับรองว่ารู้สึกดีแน่นอน
อืม รู้สึกดีบักคักเลยอะ รู้สึกว่าแบบมีพลังขึ้นมาทันทีเลย
เขาบอกแล้ว เนี่ย เขาเอิ้นว่าสดชื่น
สดชื่น
สดชื่นบ่แม่นสดชื่น
สดชื่น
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 โอ้ยสร้างเถอะเฮาบ่อยากเว้าแล้ว
อะ สดชื่นก็สดชื่นซะนะ กิมแล้วบ่สดชื่น
ขันทีมาแล้วครับ นี่ครับท่านมหา ขันทีไปหาผลไม้ป่ามาให้ คิดว่าท่านมหาคงหิวแล้วแน่ๆเลย
ขอบใจหลายๆเด้อขันที แล้วไปเอามาแต่ไสนี่ คือหลายแท้
ในป่าเนี่ยบ่มีต้นไม้ต้นใดที่ขันทีบ่รู้จัก คันท่านมหาอยากกินอิหยัง บอกขันทีได้เลย เดี๋ยวขันทีไปหามาให้
โอ้ย เป็นหยังคือรู้สึกจั่งซี้วะ
รู้สึกจั่งใดท่าน
เฮารู้สึก กระวนกระวายในท้องอะ แล้ว ยิ่งเวลาเห็นของกิน ยิ่งรู้สึกแรงขึ้นกว่าเก่าอีกอะ
เขาเอิ้นว่าอาการหิว
หิว อ๋อ เฮาจำได้แล้ว เมื่อก่อนเฮาก็เคยหิว แต่ว่าบ่ได้กินโดน ก็เลยลืม
เอาจั่งซี้ กะซั้นเดี๋ยวเรามากินนำกันเลยดีกว่า ขันทีพร้อม เดี๋ยวเราแบ่งให้ อ่ะ ลองซิมเบิง
ขอบคุณครับท่านมหา
ซิมเลย
หอมบักคักเลย มัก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 
อ่ะนี่ ตัวลองซิมเบิง ศรีธนนท์ ศรีธนนท์
อืม
ปะ ออกเดินทางกันต่อ
อืม เฮาหลับไปแต่ตอนไหนนี่
เราไปสักพักแล้วล่ะ ขันที ขันที ตื่นได้แล้ว
ครับท่านมหา
พวกเราต้องฟ้าวเดินทางต่อ เพราะตอนเนี้ย เราเหลือเวลาบ่หลายแล้ว บ่รู้ว่าซุมอยู่ทางพุ่นสิเป็นจั่งใดแน่